เพราะว่าไมค์ครับเป็นคนหนึ่งที่ทำอาหารไม่เป็นเลย เป็นอาหารเช้าที่เหมาะสม รวดเร็วได้สารอาหารครบอย่างแน่นอนเนาะเมนูที่3เสร็จแล้วนะครับนี่ สวัสดีครับ มาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผม วันนี้เรามาพบกันที่นี่ห้องครัว ดึง ดึงและอย่างหนึ่งครับ คือไมค์เนี่ยจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือไมค์อยู่คอนโด ซึ่งอันนี้เป็นห้องครัวใช่ไหมนี่คือห้องครัว ส่วนนี้คือคอนโดไมค์ เนาะพอมันไม่มีที่กั้นแบบนี้ใช่ไหมครับไมค์ก็จะไม่สามารถทำอาหารอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นได้ เช่นแบบกระทงกระทะ ต่อให้มีที่ดูดควันก็ตาม ตรงนี้มันจะกลิ่นติดโซฟาได้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการทำอาหารในวันนี้ไม่เป็นไรอะเพราะงั้นการทำอาหารในวันนี้คือทำง่ายทำไวกินได้อย่างแน่นอนนะครับผมเนาะซึ่งอาหารเช้านะครับหลายคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วอาหารเช้าคือจำเป็นมากๆต่อให้เรานะครับผมจะลืมกินอาหารกลางวันหรือมื้อเย็นไปใช่ไหมครับอาหารเช้าเนี่ยเราห้ามลืมเด็ดขาดเนาะซึ่งวันนี้นะครับไมค์ก็จะมาแนะ3เมนูดึง ทำง่ายอุปกรณ์น้อยและได้สุขภาพอย่างแน่นอนครับผมมีอะไรกันบ้างไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกัน ดึง มาแล้วครับนะคือไม้ครับไม่ได้ไปเหมาเขามานะครับแต่ว่าไม้เนี่ยลืมเอาถุงผ้าไปเขาเลยมีกล่องให้บริการครับนี่ก็อุปกรณ์นี้นะครับก็จะมีเนี่ยอันนี้1แถม1เนาะส่วนใหญ่แล้วมันจะซื้อแบบที่เป็นราคาโปรนะครับมีสลัดมีนมแอลมอนด์ขนมปังมีทูน่ามีกล้วยนี่คือแวะซื้อเซเว่นครับมีโยเกิร์ตน้ำเต้าหู้นะครับผมไข่ดิบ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 แช่ตู้เย็นก่อนละกันนะครับเพราะว่าบางอย่างคือต้องแช่ตู้เย็นนอกจากได้อร่อย ซึ่งเมนูแรกนะครับจะเป็นเมนูแซนด์วิชกับทูน่า วัตถุดิบอันแรกครับผมคือนี่ขนมปังโฮลวีตนะครับเพราะขนมปังโฮลวีตเนี่ยจะไม่มีการขัดสีก็เรียกได้ว่าจะรับสารอาหารที่เต็มแล้วก็อิ่มท้องนะครับผมแล้วก็ย่อยยากนะครับทูน่าในน้ำแร่นะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ที่ไม่เลือกมาเพราะว่าเป็นน้ำตาล 0% นะครับต้องทำมาทำไข่นี่ไข่นะครับผมผัก ก่อนแค่นี้ที่เหลือเก็บก่อน เก็บไว้ข้างหลังก่อนหรือข้างๆดีอย่างแรกที่เราทำเนี่ยเราต้องทำอันในสิ่งที่ใช้เวลานานกว่าปกตินั่นคือไข่นะครับผมซึ่งไข่เนี่ยครับไม้เนี่ยครับไม่สามารถทำได้ด้วยการทอดไข่ร้อนจังเลยอะเพราะงั้นครับเราจะมาทำการเจียวไข่ด้วยไมโครเวฟกันสังเกตไหมว่าทำไมคนที่เล่นฟิตเนสหรือว่าเล่นยิมครับจะชอบเอาไข่ต้มเนี่ย มากินกันครับเพราะว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่ราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็ตี อย่างนี้ นะ เราเนี่ยครับจะเอาใส่ตู้ไมโครเวฟนะ400 วัตต์3 นาทีก่อนละกัน ระหว่างที่เรารอไข่สุกนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเมนูอื่นรอกันดีกว่าเนาะอันต่อไปครับจะเป็นทูน่าเนี่ยครับเราก็จะ เปิด โอ้โหไหนขอชิมแบบยังไม่ใส่อะไรเลยสิ บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยไม้เนี่ยจะชอบเปรี้ยวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดแบบมีพริกนิดนึงเนี่ยก็คงจะดีเนาะเสร็จปุ๊บเราต้องมาเตรียมขนมปังเนี่ยครับไม้จะเอาไปทำให้มันกรอบ เราก็จะใส่ไปประมาณ แล้วก็มาหั่น นี่ก็ไม่ต้องหั่นสวยมากหรอกเพราะว่าเราต้องเอาไปยำกับทูน่าอยู่ดี โอ้โอ้ร่วงอีกแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน อู้ปุ๊บให้เรานะครับเอามาใส่ในขนมปังโอเค ปลาทูน่ากับไข่นะครับใส่เข้าไป ตอนนี้ปิด จะดึง ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับได้โปรตีนทั้งทูน่าไข่แล้วก็ได้คาร์บจากขนมปังไปเมนูต่อไปกันเมนูต่อมาครับจะเป็นเมนูขนมปังโฮลวีตไส้ไข่ลวก มันก็คือได้โปรตีนจากไข่แล้วก็คาร์บจากขนมปังเนาะให้เราเนี่ยครับเอาขนมปังทำให้มันกรอบเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ1 นาที ขนมปังเอากรอบนะครับไม่ได้เอาไหม้นะ ขั้นตอนต่อมาให้เรา เจาะตรงกลาง เราก็จะใส่ไปอย่างนี้2อันแล้วก็เอาไข่ไปตรงกลางต่อมาเราเอาไข่นะครับตอก จริงๆอ่ะอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากเราจะกินน้ำเต้าหู้แล้วนะครับผมนมแอลมอนด์นมวัวหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเครื่องเคียงต่างๆนะครับจริงๆอ่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่ไมค์เนี่ยชอบกินตอนเช้าแล้วใครที่แบบเพิ่มน้ำหนักเล่นเวทนะครับผมก็แนะนำให้กินเพราะว่าอะไรอ่ะให้ดูคือไมค์เนี่ยครับจะกินโปรตีนนะในการกินหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับได้โปรตีนประมาณ31กรัมเลยเห็นปะคือมันง่ายๆตรงที่ว่าเราแค่แบบเทใส่เขย่าเขย่าน้ำเปล่ากินได้เลยครับเนาะไม่กินของแพลนบีอยู่ครับตัวนี้ที่ไมค์กินเพราะว่าน้ำตาล 0% กินแล้วไม่อ้วนครับใส่ลีนกินได้นะครับผมเนาะ ประมาณนี้มันเป็นแบบไข่อะไข่ลวกหน่อยๆเห็นปะถ้าเกิดกินนี้มันโลนไปใช่ปะเราอาจจะกินคู่กับนี่ผักได้เหมือนกันนะครับผมได้ใยอาหารมาเหมือนกันนะ นี่นะครับผมเป็นเมนูที่2นะครับที่ทำเสร็จแล้วนะได้อะไรบ้าง และสุขภาพแล้วก็อิ่มนะครับผมในเวลารวดเร็วนะครับเมนูต่อไปครับจะเป็นเมนูที่รีบมากสมมุติมีประชุมงาน8โมงตื่นมา7โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าเมนูนี้คือตอบโจทย์มากเลยครับคืออะไรอะ เมนูนี้ครับจะเป็นการ mix and match เมนูกาโนล่ากับ นมและโยเกิร์ตคิดชื่อเมนูไม่ออกครับใครช่วยคิดชื่อเมนูนี้นะครับว่าเมนูที่3เนี่ยครับควรจะชื่อเมนูว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเนาะกาโนล่านะครับมันคือธัญพืชที่เขานะครับผมเอาส่วนผสมเนี่ยมาใส่ไว้หมดแล้วอย่างเช่นอันนี้ครับเป็นอาหารเช้าที่เหมาะสมรวดเร็วได้สารอาหารครบอย่างแน่นอนเนาะอันนี้คือเป็น carb หลักๆเรียกได้ว่าเป็นธัญพืชนะครับมันจะให้ carb แล้วก็วิตามินต่างๆนะครับเราก็ยังได้ carb จากกล้วยอีกอันต่อมาครับเป็นนมนะครับจะกินนมอัลมอนด์มันก็นมถั่วเหลืองครับผมเพราะว่าตอนโตมาเนี่ยไม่แพ้นมวัวนะแล้วก็อันสุดท้ายครับผมเป็นโยเกิร์ตนี่ เราก็จะเริ่มใส่โยเกิร์ตก่อนนะครับอุ๊ยกระเด็น ท้องถ่ายไม่ดีหรือว่าถ่ายยากนะครับผมก็กินโยเกิร์ตตอนเช้าเนี่ยครับถือว่าช่วยนะครับซึ่งสารอาหารนี่ครับก็จะเขียนไว้ว่านี่1หน่วยก็คือครึ่งถ้วยหรือว่าประมาณ35กรัมเนี่ยจะได้รับสารอาหารประมาณ160กิโลแคลนะครับ แต่ยังไม่จบครับเราต้องใส่นมอัลมอนด์ไปนะครับน้ำตาล 0% นะครับ เมนูที่3เสร็จแล้วนะครับนี่ ก็นี่นะครับเป็นเมนู3เมนูนะครับที่ไมค์คิดว่าเป็นเมนูที่ได้รับสารอาหารครบในตอนเช้าแล้วก็สามารถทำเองได้ง่ายมากนะครับก็ใครนะครับที่เอาไปลองทำมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้หรือว่าใครนะครับมีเมนูอาหารเช้าแนะนำที่ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็อร่อยนะครับผมเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากรู้ว่านอกจาก3วิธีนี้หรือว่า3เมนูนี้เนี่ยมีเมนูอะไรที่น่าลองทำบ้างได้ไหมครับจะไปลองทำตามดูนะครับครั้งต่อไปนะครับผมใครที่อยากจะให้ไมค์ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจากเรื่องกินนะครับผมนะก็หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวหาร้านสมนอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่นะครับเอาไหมลองไหม ตอนนี้ไมค์ขอตัวไปกินอาหารเช้าซึ่งอาหารเช้ามันไม่ได้กินอะไรแบบทีเดียว3อันขนาดนี้นะกินทีละอันวันนี้ก็จะกินแบบ3อันจุกๆกันไปเลยครับผมเรียกได้ว่าอิ่มยาวๆไปถึงมื้อกลางวันกันเลยครับเมนูที่1แซนด์วิช ไข่ขนมปังเมนูที่3กาโนล่าอย่าลืมคิดชื่อเมนูให้ไหมนะครับ